สวัสดีครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บชุดบ้านกันนะก็เป็นชุดเท่ๆแบบนี้นะครับที่เห็นหลายคนเขาใส่กันมันเก็บยังไงนะก็เราต้องไปหาเหรียญใน Hogwarts นะครับทั้งหมด 16 เหรียญแล้วก็มาใส่ในหีบของบ้านเรานะครับเหรียญหาได้จากการทำ quest DAEDALIAN Key นะครับตรงบริเวณนี้ลอง warp มาดูนะ พอมาถึงจะมี NPC ชื่อว่าเนลลี่
Wow,
นะครับก็ลองคุย
you turned out to be Tower.
ดูแล้วก็ทำ quest
You should listen for them.
แล้วก็ให้เดินตาม quest ไปเลยนะครับมันจะมีจุดสี ดำๆบนแผนที่แบบนี้นะใครหลงทางก็ลองเปิดดูเอาแล้วก็เดินตามไปเลยนะครับ
I hope you follow a few keys that
พอไปถึงอ่ะมันจะมีกุญแจบินได้แบบนี้นะ
A Daedalian key.
ครับก็ให้เราวิ่ง ตามไปหรือว่ากด
I wonder where it might lead me.
ไอ้เรวิโลก็ได้นะมันจะเห็นกุญแจชัดขึ้นนะครับมันก็จะบินไปพาเราไปหาหีบอันนึงแล้ว ก็ให้เรากดสำรวจหีบอันนี้นะครับตู้แบบนี้เลย
What are you up to now?
ทีนี้ก็ให้เราดูจังหวะนะครับว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันจะบินผ่านไอ้รูกุญแจตอนไหนนะพอบินผ่านปุ๊บก็ให้เรากดตีเลยนะครับผมมันจะเอากุญแจเข้าไปไขได้ เราก็จะได้เหรียญอันที่1มานะครับแล้วก็ให้กลับไปหาเนลลี่ เธอก็จะบอกว่าให้เรา
I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well.
เอาเหรียญเนี่ยไปใส่ไว้ ในหีบในบ้าน ดูสิ เราก็
Keep an eye out.
เอาเหรียญเนี่ยไปใส่ดูนะครับที่บ้านของเราก็ ให้กลับไปดูนะครับผม
I do hope you continue on.
อยู่บ้านเลเวนคลอมันจะมีหีบแบบนี้อยู่ในบ้านนะก็กดสำรวจนะครับมัน
For
ก็จะเอาเหรียญ
This must be my house chest.
ใส่เข้าไปปุ๊บทีนี้เรา ก็ต้องไปหา
Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this.
อีก 15 เหรียญนะครับผมทำ time stamp ในวิดีโอ
Quite a few by the look of it.
แล้วให้เพื่อนๆวิ่งจากจุด warp ไปเก็บแต่ละจุดได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ มาอันนี้ผมพาเดินก่อนนะครับก็ warp มาที่จุดนี้ Defense Against the Dark Arts Tower นะครับ แล้วก็เดินตามผมมาเลย ลงไปนะครับลงบันไดไป ทีนี้เนี่ยมันจะเจอกับไอ้ตัวกุญแจนะครับลองหาดูเวลาเราหากุญแจเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดหลงขึ้นมานะครับก็ให้เราอาจจะไป reset หรือว่าไป
Revelio.
warp กลับมาก็ได้นะ ทางที่ดีเนี่ยพยายามกด Revelio ดีกว่านะครับผมมันจะได้เห็นง่ายขึ้น
Help me with my
อันนี้ครับผมก็เดินไปนะครับงงๆหน่อยโอ้หาไม่เจอแล้วนะครับอ้าวขึ้นไปข้างบน
I've always said that trouble.
เดินต่อไปนะ ปึ๊บเจอแล้วครับผมนี่เป็นหีบ แล้วก็เหมือนเดิมครับทุบแม่ง ปักแบบนี้นะโอเคที่เหลือก็ตามเก็บกันต่อเลยนะครับ
Ugh, what am I missing?
Nothing, Professor Weasley.
If it had been my toad, it'd still.
One at a time, please.
It was only her toad.
I should come back to this another time.
Anything to do with the dark arts should be avoided. It's too risky.
Anything to do with salad.
Revelio.
Marvelous, simply marvelous. I've never seen the headmaster so regal. You wouldn't mind having a little sweep over mine, would you?
Scrope may only carry out the requests of Scrope's master, sir. As
The task properly.
Scrope is most sorry.
Alohomora.
I heard some chat.
แวบกลับมาแล้วนะครับผมก็เอามาใส่หีบให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เอาชุดไปเชยชมได้เลยครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
Well, look at that.
วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole.
ขอให้มี ความสุขกับการเล่นเกมนะครับ